สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนการเล่นพนัน และสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุภูสุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวิตรีพารวยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาสรุปเลขกันก่อนจ้ะพี่น้องจ๋านะคะเรามาสรุปเลขของงวดวันที่5นะพี่น้อง เลขของงวดวันที่5นะคะ งวดวันที่5นะคะออกที่ 437543นะคะพี่น้อง นะคะ437543นะคะ ของแอดฝนวิ่งลูด7นะคะเด่น7เด่น7นะคะเข้าที่เด่น7ตัวเดียวนะคะวิ่งลูดตัวเดียวที่7นะคะกับเข่าตัววิ่งลูดไปนะคะพร้อมตัวเจาะพี่น้องจ้านะคะพร้อมตัวเจาะตัวเน้นๆเลยนะคะ เน้นๆเลยนะคะ75ตรงๆนะคะพี่น้องจ๋า75ตรงๆนะคะส่วนเลขตารางของเฮาเนาะพี่น้องเนาะส่วนเลขตาราง ของแอดกะเข่า ที่2ตัวนะคะเข่า2ตัว75พี่น้องนะคะ เข่า3นำพี่น้องเข่า3นะคะ ขา4ไปเนาะพี่น้องเนาะมี75นี่เข้ามามี7มี5มี3นะคะเข่าแค่นี้นะคะพี่น้อง ค่ะเข่า ตารางเข่า3ตัวนะคะ ขาด4ไปเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เข้า2ตัวล่างนะคะก็บนกับเข่า3มาแค่อันเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องท่านใดที่หยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ้าก็คิดว่าน่าจะได้นะคะพี่น้องนะคะคิดว่าแอดฝนคิดว่าน่าจะได้เพราะว่าแอดรูด7ให้ตัวเดียวนะคะแอดรูด7ให้ตัวเดียวนะคะถ้าพี่น้องท่านใดที่ตามแอดนะคะก็ขอแสดงความยินดีนำเนาะพี่น้องจ้านะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะพี่น้องจ้างวดนี้นะคะมาเบิ่งงวดต่อไปเนาะ ก็เหมือนที่แอดบอกละค่ะพี่น้องจ้ามันก็อยู่ที่ดวงเฮาคือกันนะคะมันก็อยู่ที่ดวงเรา นะคะ ลาวพัฒนา งวดวันที่8 65 เด่นค่ะพี่น้อง เด่น แอดได้เด่น4เด่น2และ0วิ่งรูด วิ่งรูดที่0เนาะพี่น้องเนาะ เลขแอดมันต่ำ นะคะเลขแอดมันจะไม่ค่อยเหมือนใครนะคะ งวดนี้แอดจะได้เลขต่ำมานะคะเลขค่อนข้างต่ำพี่น้องจ๋า ได้เลขค่อนข้างต่ำขออภัย กะรูดไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋านะคะรูดไปเลยแอดได้วิ่งรูดตัวเดียวที่0นะคะถ้าพี่น้องท่านใดบ่มักตัวเดียวกับแอดเนาะกะเอา4หรือเอา2นะคะมารูดเด้อพี่น้องจ๋านะคะแล้วแต่สอบเนาะแล้วแต่สอบ อันนี้แอดกะ ชอบ00นะคะเบิ้ลไปเลย01 02 03 04ลายมือบอสวยแต่ก็จะอ่านออกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแอดก็เขียนตัวใหญ่อยู่04 05 09นะคะ09 09เน้นเด้อพี่น้อง เน้นนะคะตัวเน้นของแอดก็จะเป็น นะคะ07 00นะคะ6คู่พี่น้อง แอดฝนเน้นให้6คู่นะคะงวดนี้ ส่วนตัวกันพี่น้องตัวกันนะคะ ตัวกันแล้วแต่พี่น้องจะหยิบจับไปนะคะตัวกันนี้ก็เข้าบ่อยเหมือนกันเนาะถ้าพี่น้องท่านใดมีทุนหลายนะคะพี่น้องจ๋าถ้าพี่น้องท่านใดมีทุนหลายก็สามารถเลือกเอาไปเป็นแนวทางนำได้เนาะพี่น้องเนาะเอาไปเป็นนะตัวละ5 บาท10 บาทเนาะพี่น้องเนาะ กันแอดผลให้ที่2นะคะ ให้ที่ ตัวนี้ไม่เอาเนาะเพราะว่า มันซ้ำกันนะคะ2เป็น24 23 22กับ26นะคะ ตัวกัน แอดฝนให้ทั้งหมด5คู่เนาะพี่น้องเนาะ ให้27 24 23 2 22และ26เนาะพี่น้องจ๋านะคะตัวกันก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋านะคะ ส่วน20นี้ตัดออกเพราะว่า แอดเน้น02ให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะแอดเน้น02ให้แล้วนะคะมันซ้ำกันเนาะมันจะเยอะไปนะคะ แล้วก็9เท่ากับ6เสมอนะคะ แอดก็จะให้ตารางนะคะเลขตารางนะคะเพื่อพี่น้องท่านใดมักเลขตารางนะคะ พี่น้องท่านใดมักเลขตารางก็จะได้หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องจ้ะเอามือนี่ละเขียนเอาเนาะ ตารางแอดเลขตารางแอดนี่ก็เข้านะคะเข้า เคยแตก4ตัวมาแล้วนะคะเคยแตก4ตัวมาแล้วงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวพี่น้องเข้า2ตัวแอดให้ที่0นะคะ นะคะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องจ๋านะคะประมาณนี้ เบิ่งเอาแคปเอานะคะพี่น้องจ๋าแคปเอานะคะ ดูเอาแคปเอาเด้อเอาไปเป็นแนวทางพิจารณาเอาไปเทียบกับแอปท่านอื่นด้วยนะคะว่าตรงกันหรือเปล่านะคะเอาไปเทียบกันลองเอาไปเทียบกันเบิ่งว่าเลขตรงกันบอถ้าตรงกันกะ คอยจัดหลายๆนะพี่น้องเนาะถ้าบ่ตรงกะ ชั่งใจเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวนะคะตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณนะคะพี่น้องจ๋านะคะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะคะตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สรุปนะคะแอดผลให้ที่เด่น4เด่น2แล้วก็เด่น0วิ่งรูดตัวเดียวที่0เด้อพี่น้องจ๋าวิ่งรูดตัวเดียวที่0นะคะส่วนตัวประกบนะคะส่วนตัวเจาะนะคะตัวเจาะแอด เจาะให้แอดเจาะให้ที่00 02 03 04 06 07นะคะแอดเจาะให้ทั้งหมด6คู่นะคะแอดเจาะให้ทั้งหมด6คู่แล้วก็ตัวกันนะคะแอดให้ที่ 24 23 22 แล้วก็ 26 นะคะ ส่วนเลขตารางก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องนะคะ พี่น้องท่านใดที่มีเลขดับแม่นๆพี่น้องเนาะ ก็เอามาตัดเอามาจับแล้วก็มาตัดเอานะคะพี่น้องจ้านะคะ ประมาณนี้นะคะ เลขของแอดฝนงวดวันที่ 8 เดือน 8 นะคะ วันที่ 8 เดือน 8 เอ๊ะ 8 จะมาหรือเปล่าวันที่ 8 เดือน 8 <laughs> เพราะว่า แอดเคยคำนวณนะคะ วันที่ 6 เดือน 6 และ 65 นะคะ 6 มาเต็มๆพี่น้อง แต่วันที่ 8 เดือน 8 นี้แอดก็บ่ฮู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะ 8 นะคะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ของแอดก็คำนวณมาได้ซ้ำนี่นะคะ เลขที่แอดคำนวณมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้องจ๋านะคะ สุดท้ายนี้แอดฝนก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ ติดตามแอดมาด้วยดีเสมอมานะคะ แอดก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ สุดท้ายนี้เนาะ แอดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมแอดนะคะ เขามาให้กำลังใจแอดฝนนะคะหยิบจับตัวใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองให้โชคดีมันๆทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะนะคะ งวดนี้ก็ขอให้โชคดีให้มันๆทุกผู้ทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋า ค่ะพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ปังๆมันๆพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า